อนิเมชั o นเวอร์ s ั c s ฟิสเนี่ยเป็นเรื่องที่มีคนเรียกร้องนั้นเข้ามาเยอะมากๆเลยครับเพราะงั้นเราก็ไม่ต้องเสียเวลาพูดพร่ำทำเพลงนะครับ Animation v วอร์ s ั c s จากช่อง Alan b บเกอรครับไปดูกันเลยครับ แต่ว่าก่อนอื่นรู้หรือเปล่าครับว่าเมมเบอร์ของช่องจะได้ดูวิดีโอใหม่ก่อนคนอื่นทุกคนเลยครับอย่างวิดีโอนี้เมมเบอร์ของช่องเขาก็ได้ดูวันก่อนมากเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วครับถ้าใครจะอยากช่วยกันสนับสนุนช่องไปพร้อมๆกบได้รับสิทธิพิเศษต่างๆที่เอ็กซ์คลูซีฟสำหรับเมมเบอร์แบบนี้ลองกดเข้าไปอ่านต่อในปุ่มสมัครด้านล่างได้เลยครับ ผมจะเลือกหยิบมาแค่จุดที่ผมคิดว่ามีรายละเอียดที่น่าสนใจน่าจะเอามาเล่าให้ฟังนะครับไม่งั้นอะวิดีโอนี้มันก็จะเว้นเวอไปนิดหนึ่งแต่เอาจริงๆฮะแค่นี้วิดีโอก็น่าจะยาวมากแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวตอนท้ายวิดีโออะผมจะเอาบางจุดที่ผมคิดว่ามันไม่ได้ถูกต้องเป๊ะๆตามทฤษฎีฟิสิกอะมาดิสคัสให้ฟังด้วยครับ เราเปิดฉากมาด้วยน้องส้มโดนลูกบอลตกใส่หัวแล้วพอเขาเงยหน้าขึ้นไปเขาก็เห็นดาวสว่างๆอยู่ดวงหนึ่งอยู่บนท้องฟ้าน,นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะวนกลับมาเรื่องนี้อีกทีนึงว่าดาวดวงนี้มันคืออะไรแต่ว่าตอนนี้ฝากจดไว้ในหัวก่อนนะครับต่อมาน้องส้มก็เดินมาเจอก้อนหินกับพื้นราบลื่นๆครับตรงนี้เขาจะแสดงกฎการอนุรักษ์พลังงานให้เราดูครับ คือตอนแรกสุดอ่ะก้อนหินมันจะมีพลังงานสักโน้นทวงเก็บสะสมเอาไว้อยู่จากการที่มันอยู่บนที่สูงแล้วพอมันไหลลงมาที่ต่ําลงอ่ะพลังงานศักก็จะค่อยๆถูกแปลงเป็นพลังงานจนทําให้ก้อนหินมันวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆครับและสุดท้ายพอมันวิ่งขึ้นเนินพลังงานจนก็จะโรนแปลงย้อนกลับไปเป็นพลังงานสักจนหมดทําให้มันหยุดวิ่งพอดีที่ความสูงเท่าเดิมครับ กฎการอนุรักษ์พลังงานเนี่ยก็คือพลังงานรวมของก้อนหินน่ะมันจะเท่าเดิมเสมอครับแต่ว่ามันจะถูกแปลงย้อนกลับไปกลับมาระหว่างพลังงานศักด์กับพลังงานจนแล้วก็สังเกตนะครับว่าตอนที่น้องส้มเขาไหลาตามลงมาเนี่ยความสูงตอนเริ่มแรกของเขามันต่ําลงมานิดนึงครับซึ่งจะทําให้พลังงานศักด์ของเขาอ่ะมันไม่เพียงพอแล้วก็วิ่งขึ้นไปไม่ถึงความสูงที่ปลายทางครับและต่อมาน้องส้มก็ลองใหม่ เข,เขาใส่พลังงานเข้าไปด้วยการออกวิ่งตอนเริ่มแรกด้วยทำให้ตอนที่เขาวิ่งไปถึงก้อนหินปลายทางอ่ะเขายังมีพลังงานจนเหลืออยู่อีกนิดหน่อยครับฉากต่อมาหลังจากที่น้องส้มเขาได้ดีดต,ตัวเองออกมาขี่จรวดในอวกาศแล้วนะครับเขาก็วิ่งไปเจอกับหมวกขาวบอยแล้วก็หยิบมาใส่ครับตรงนี้จะเป็น reference ไปที่ตัวละครเมเจอร์คองจากหนังเรื่อง Doctor Strange Love สมัยปี19 6 4ครับ ผมไม่เคยดูก็เลยไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทําไมเมเจอร์ของก็ถึงขึ้นมาขี่ลูกระเบิดครับถ้าเกิดใครเคยดูเนี่ยมาสปอยให้ผมฟังในคอมเมนต์หน่อยนะครับอีกนิดนึงจากฉากนี้นะครับก็คือเราจะเห็นน้องส้มอ่ะเขาเตะด้านข้างของจรวดเพื่อเร่งความเร็วคล้ายๆกับตอนที่เราขี่ม้าครับผมฝากจดตรงนี้ว่าอีกข้อนหนึ่งนะครับแล้วพอเราออกบินมาได้เนี่ยเขาก็จะมีโชว์ให้เราดูว่าตอนนี้เรากำลังวิ่งเร็วแค่ไหนครับอย่างตอนนี้ก็คือ100เมตรต่อวินาที แลวต่อมาด้านล่างเนี่ยก็คือตัวเบต้าเป็นเลขที่จะบอกเราว่าเรากําลังวิ่งเร็วเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของความเร็วแสงครับและสุดท้ายลงมาอีกนิดหนึ่งเนี่ยก็คือตัวแกมมาซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของลอเรนซ์แฟกเตอร์ครับ๋ยวเราจะได้เห็นที่หลังนะครับว่าลอเรนซ์แฟกเตอร์เนี่ยมันเอาไว้ทําอะไรครับแต่ว่าตอนนี้เรารู้แค่ว่ามันจะมีค่าเท่ากับ1ตอนที่เราอยู่นิ่งๆแล้วก็จะมีค่าเท่ากับอินฟินิตี้ตอนที่เราวิ่งด้วยความเร็วแสงครับ ซึ่งนายลอเรนซ์ที่เป็นคนคิดเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่งในนักฟิสิกส์ชื่อดังที่ร่วมสมัยกับไอน์สไตน์ด้วยครับแต่ตอนนี้ก็คือเขานั่งข้างๆกันเลยครับหรือว่าอย่างคนอื่นๆในรูปนี้เนี่ยก็น่าจะมีคนคุ้นชื่อกันอยู่หลายคนเลยครับสโ o รดิงเจอร์พาวลีไฮเซนเบริร์กดีแรกคอมตันเดอร์บรอยบอพลังแล้วก็คูรีครับ ฉากต่อมาน้องส้มเขาบินเข้าไปเหวี่ยงสลิงช็อตตัวเองเข้ากับดาวหลายๆดวงเพื่อเร่งความเร็วครับเป็นวิธีที่เราเรียกว่าการทำ g r า v r t y i t y i s t i s t ครับซึ่งหลังจากการเหวี่ยง3รอบเนี่ยก็จะทำให้ความเร็วของน้องส้มเพิ่มขึ้นจาก150เมตรเซกกลายเป็นประมาณ500 0เมตรเเกเลยครับ ซึ่งก็อาจจะเวอร์ไปนิดหนึ่งนะครับตอนที่เราทําจริงๆเนี่ยเราอาจจะเร่งความเร็วไม่ได้มากขนาดนั้นแต่ว่าการบินเข้าไปเหวี่ยงรอบดาวหลายๆดวงเนี่ยเราเคยทํามาแล้วกับยาน Voyager 2ที่ถูกส่งออกไปจากโลกเมื่อกับเกือบ50ปีก่อนครับตอนนั้นน่ะยาน Voyager 2ใช้เวลา10กว่าปีในการบินเส้นทางตามนี้เลยครับออกจากโลกแวะดาวพฤหัสต่อดาวเสาร์แล้วก็ยูเรนัสแล้วก็จบที่เนปจูน เสร็จแล้วก็ค่อยๆบินออกนอกระบบสุริยะไปครับซึ่งในระหว่างนั้นน่ะมันก็ได้บินแวะถ่ายรูปส,สวยๆพวกนี้ส่งกลับมาให้เราดูด้วยครับจนมาถึงทุกวันนี้มันก็ยังพยายามส่งข้อมูลที่เก็บมาจากขอบระบบสุริยะ,ะกลับมาที่โลกอยู่เลยครับถึงตอนนี้มันจะใกล้พังมากๆแล้วก็เหอะกลับมาที่น้องส้มนะครับหลังจากที่เขาสลิงช็อตรอบดาวมา3มดวงแล้วอะ่ะตอนนี้เขากำลังพุ่งตรงเข้าไปที่ดวงอาทิตย์เลยครับซึ่งก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่ามันไม่ใช่เรื่องดีครับ น้องส้มเนี่ยเขาก็เลยแก้สถานการณ์ด้วยการสะบัดหมวกแล้วก็เตะข้างจรวดเพื่อเร่งเครื่องครับคือแทนที่เขาจะพยายามยิงจรวดเพื่อพยายามเบรกไม่ให้เขาพุ่งเข้าไปหาดวงอาทิตย์เนี่ยทางที่ง่ายกว่าก็คือเขาเร่งเครื่องไปทางด้านหน้าเพื่อเหวี่ยงเป็นวงกลมรอบดวงอาทิตย์แล้วก็หนีออกมาครับคือนอกจากวิธีนี้เนี่ยมันจะใช้พลังงานน้อยกว่าแล้วนะครับมันจะยังทําให้เราไม่เสียความเร็วของจรวดด้วยครับ ซึ่งหลังจากที่เราหนีออกมาได้เนี่ยตอนนี้ความเร็วของเราจะอยู่ที่ประมาณ1%ของความเร็วแสงแล้วครับซึ่งอันนี้เร็วกว่ากระสวยอวกาศที่เร็วที่สุดที่เราทําได้ตอนนี้ประมาณ20เท่าเลยครับต่อมาเนี่ยก็คือเรื่องแม่เหล็กไฟฟ้านะครับตรงนี้น้องส้มเขาจะเอาแท่งเหล็กมาทําเป็นแท่งแม่เหล็กชั่วคราวด้วยการเอาแม่เหล็กถาวรมาจัดเรียงโครงสร้างภายในของมันครับเสร็จแล้วอะ่ะเขาก็เอาแท่งเหล็กแท่งนั้นแหละ มาพันรอบจรวด2รอบได้ออกมาเป็นขดลวดโซลินอยที่สร้างให้เกิดสนามแม่เหล็กรอบๆตัวจรวดครับซึ่งจากสนามแม่เหล็กอันนี้กับสนามแม่เหล็กของวงแหวนแม่เหล็กพวกนี้นะครับก็จะทําให้เกิดแรงดึงดูดระหว่างแม่เหล็กขั้วตรงข้ามทําให้ความเร็วของจรวดเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่วิ่งผ่านวงแหวนอันใหม่จนสุดท้ายอ่ะก็จะไปจบที่ความเร็ว80%ของความเร็วแสงครับ ซึ่งอันนี้มันจะเป็นความเร็วที่สูงมากมากจุดหลังจากนี้นะครับเราจะเริ่มเจอปรากฏการณ์แปลกๆที่เป็นผลของทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของไอน์สไตน์ครับแต่ก่อนที่เราจะไปต่อเนี่ยผมขอแวะบอกตรงนี้ก่อนนิดนึงว่าผมคิดว่าการเร่งความเร็วตรงเนี้ยมันไม่สมจริงเท่าไหร่ครับรายละเอียดว่ามันไม่สมจริงยังไงเนี่ยจะตามมาตอนท้ายวิดีโอนะครับ มาถึงตรงนี้อ่ะเราจะเริ่มเห็นอะไรแปลกๆอย่างแรกเลยครับคือสีของสิ่งที่เราเห็นน่ะมันจะเพี้ยนไปทางสีฟ้าบ้างสีแดงบ้างโดวยวัตถุที่เราวิ่งเข้าหาหรือก็คือมันวิ่งเข้าหาเราเนี่ยมันจะเพี้ยนไปทางสีฟ้าส่วนวัตถุที่วิ่งหนีออกจากเราสีมันจะเพี้ยนไปทางสีแดงเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกรวมๆกันว่าดอป p เลอร์เอฟเฟกครับซึ่งกลไกการทํางานของมันรวมไปถึงวิธีที่เราเอาดอป p เลอร์เอฟเฟกมาใช้ประโยชน์ด้วยเนี่ย ผมได้เคยอธิบายเอาไว้แล้วในวิดีโอนี้นะครับตามไปที่ลิงก์เบอร์1ในช่อง description ได้เลยครับส่วนความพิลึกต่อมาของการวิ่งด้วยความเร็วใกล้แสงเนี่ยนะครับมันก็คือ Time Dilation ที่จะทำให้เวลาของเราไหลช้าลงกับ Space Dilation หรือว่า l length Contraction ที่จะทำให้ระยะาทางที่เราเห็นนะ่ะมันหดสั้นลงด้วยครับซึ่งก็เหมือนเดิมเลยครับผมเคยได้อธิบาย2เรื่องนี้เอาไว้แล้วในลิงก์เบอร์2กับเบอร์3เลยครับ เวลาหลังจากดูวิดีโอนี้จบอ่ะก็ไปดูต่อได้เลยครับแต่โดยสรุปนะครับก็คือ time dilation กับ length contraction สออย่างนี้รวมกันเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถเดินทางไปถึงปลายทางของเราได้ในระยะเวลาสั้นๆครับโดยที่ว่าเวลามันจะไหลช้าลงกี่เท่าหรือว่าระยะทางจะหดสั้นลงแค่ไหนเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับ Lorentz factor ที่เราพูดถึงตอนแรกของความเร็วณตอนนั้นของเราครับ ยิ่งเร็วเนี่ยเวลาก็จะยิ่งหลายช้าระยะทางก็จะยิ่งหดสั้นครับต่อมาทดทวนความจํานะครับตอนแรกสุดที่เราเริ่มขี่จรวดออกมาคือเราอยากจะบินมาหาดาวสว่างสว่างดวงหนึ่งที่เราเห็นครับซึ่งมาถึงตรงนี้เขาก็ได้เฉลยเราแล้วว่าดาวดวงนั้นนะ่ะมันคือวัตถุทางอวกาศที่มีชื่อว่าเบลซาครับในรูปทางด้านซ้ายนี้เราจะเห็นชื่ออยู่2ชื่อน,นะครับก็คือควีซากับเบลซาซึ่งสองอย่างนี้่มันเป็นวัตถุทางอวกาศที่มีความพิลึกมากมากครับ คือควอซ่าเนี่ยมันเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่อยู่ไกลโลกออกไปมากๆแต่ว่ามันก็ยังสว่างมากพอจนทําให้เราสามารถเห็นมันได้แบบจางๆครับ2ออย่างนี้รวมกันก็แปลว่าจริงๆแล้วควอซ่ามันจะต้องโคตรสว่างเลยครับคํานวณออกมาแล้วเนี่ยก็จะได้ว่าบางดวงอ่ะมันสว่างเป็น1ล้านล้านเท่าของดวงอาทิตย์เลยด้วยซ้ำไปตอนนั้นน่ะเราก็เลยโคตรงงเลยครับไม่รู้ว่าควอซ่าเนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรเพราะว่าดาวฤกษ์ทั่วๆไปเนี่ยมันไม่ควรจะสามารถสว่างขนาดนี้ได้ครับ ตอนนั้นเขาก็เลยตั้งชื่อให้มันว่าควอซายสเตล่าออบเจกต์แปลว่าวัตถุคล้ายดาวแลาพอเรียกย่อเนี่ยก็จะกลายเป็นควอซ่าครับแล้วต่อมาเราก็ได้ค้นพบวัตถุที่สว่างกว่าพลังงานเยอะกว่าควอซ่าขึ้นไปอีกทีหนึ่งครับเขาก็เลยตั้งชื่อให้มันว่าเบลซ่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็เพื่อจะเล่นคํากับคําว่าเบลส s ที่แปลว่าเผาไหม้เพราะว่าเบลซ่าเนี่ยมันเผาไหม้ได้แรงกว่าสว่างกว่าควซ่าขึ้นไปอีกทีหนึ่งครับ แต่พอเราศึกษาต่อมาเนี่ยเราถึงรู้ครับว่าควซ่ากับเลซ่าจริงๆแล้วมันก็คือหลุมดําทั้งคู่เลยครับบางคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าทําไมหลุมดํามันถึงได้มีความสว่างขนาดนั้นได้นะครับไม่ใช่ว่ามันควรจะมืดๆดําๆไม่ใช่เหรอการที่หลุมดํามันสามารถส่องสว่างได้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าแสงมันส่องออกมาจากกลุ่มแก๊สร้อนที่โคจรอยู่รอบๆมันครับกำลังการเหนือแสงอีกอันนึงจากหลุมดำเนี่ยก็คือ เจ็ตของพลาสมาที่หลุมดำพ่นออกมาจากขั้วเหนือขั้วใต้ของมันครับถ้าเกิดใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมว่าหลุมดำมันคืออะไรเนี่ยนะครับก็สามารถตามไปที่ลิงก์เบอร์5ได้เลยครับแต่ว่าเบลซ่าเนี่ยมันก็คือหลุมดำที่มันหันหัวยิงเจ็ตมาทางโลกพอดีเราก็เลยเห็นมันสว่างมากๆเหมือนด้วนไฟสองหน้าครับและเควซ่าเนี่ยมันก็คือหลุมดำเหมือนกันแต่ว่ามันหันเจ็ตไปทางอื่นครับความสว่างของมันเนี่ยก็เลยน้อยลงมาขั้นหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูที่ตอนแรกสุดน,น,นะครับที่ตอนนั้นน่ะเราเห็นดาวดวงนี้สว่างกว่าดาวดวงอื่นเนี่ยก็เพราะว่าดาวดวงนี้มันคือเบลซาที่หันเจ็ตเข้ามาหาเราพอดีครับมาถึงตรงนี้เราเข้ามาใกล้หลุมดำมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเราก็จะเริ่มสังเกตเห็นปรากฏการณ์ r e l a t i v i s t i c beaming ครับซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้พลาสมาในเจ็ตที่วิ่งเข้าหาเราด้วยความเร็วสูงมากๆเนี่ยมันจะยิ่งดูสว่างมากขึ้นกว่าเดิมไปอีกครับหรือว่าในทางกลับกันน่ะ แสงจากเจ็ตอันที่พุ่งหนีออกจากเรามันก็จะมีความสว่างน้อยลงจนบางทีก็มองไม่เห็นเลยครับแล้วในที่สุดเราก็มาถึงหลุมดําที่เป็นปลายทางของเราครับตรงนี้กเขาจะพูดถึงส่วนต่างๆของหลุมดําครับมีจานร,รวมมวลมีจานร,รวมมวลด้านหลังแล้วก็มีขอบฟ้าเหตุการณ์ซึ่งคําอธิบายว่าส่วนต่างๆของหลุมดํามันคืออะไรทําไมมันถึงมีหน้าตาแบบนี้เนี่ยก็จะอยู่ในลิงก์เบอร์หเลยครับ แต่ผมจะเสริมให้อีกนิดนึงก็คือเรื่องโฟตอนริงหรือว่าโฟตอนสเฟียร์นะครับมันก็คือบริเวณรอบๆหลุมดำที่มีแรงโน้มถ่วงสูงพอดีที่จะทำให้โฟตอนหรือว่าอนุภาคแสงอะสามารถโคจรรอบหลุมดำได้พอดีครับสังเกตนะครับว่าเขาวาดให้มันมีจุดแสงอะวิ่งวนๆอยู่รอบหลุมดำด้วยครับผ่านมาอีกแป๊บหนึ่งนะครับเราก็จะเห็นลูกแอปเปิลบินออกมาจากข้างในหลุมดำแล้วก็ตกกลับลงไปนะครับ สังเกตนะครับว่าตอนที่มันตกกลับลงไปเนี่ยสีมันจะเพี้ยนไปทางสีแดงซึ่งเกิดมาจากปรากฏการณ์ a v i t a t i o n a l r e d s h i f t ครับก็คือแสงที่วิ่งสวนทิศทางของแรนโนนทวงออกมาเนี่ยมันจะสูญเสียพลังงานเป็นส่วนหนึ่งทําให้สีของมันเพี้ยนไปทางสีแดงครับตรงนี้ผมขอโน้ตไว้ก่อนนิดหนึ่งนะครับเมื่อโดยปกติแล้วอะลูกแอปเปิลหรือว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับมันไม่ควรจะสามารถบินกลับออกมาจากหลุมดํากลับออกมาจากใต้ขอบฟ้าเหตุการณ์ได้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวดูต่อไปเนี่ยเขาก็จะมีเฉลยครับว่าทําไมเขาถึงสามารถทาได้ต่อมาน้องส้มตัดสินใจพุ่งลงไปที่หลุมดําครับตามทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของไอน์สไตน์แล้วเนี่ยคนภายนอกเขาจะไม่สามารถเห็นน้องส้มบินเข้าไปถึงขอบหลุมดําได้เลยครับเพราะว่ายิ่งน้องส้มเข้าใกล้หลุมดําเข้าไปมากขึ้นเรื่อยๆเ,เนี่ยเวลาของน้องส้มก็จะยิ่งเดินช้าลงช้าลงทำให้น้องส้มจะต้องใช้เวลาเป็นอนันต์ในการบินเข้าไปถึงขอบหลุมดำครับ แต่ว่าในมุมมองของน้องส้มเนี่ยเขาจะสามารถวิ่งทะลุขอบฟ้าเหตุการณ์ไปได้เลยแบบไม่มีปัญหาอะไรเลยครับเอาจริงๆแล้วอ่ะเขาไม่รู้ตัวได้สาไปว่าเขาวิ่งผ่านขอบหลุมดํามาตอนไหนถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าประสบการณ์ของคนที่ตกลงไปในหลุมดําจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยนะครับก็าสามารถตามไปดูที่ลิงก์เบอร์เจได้เลยครับแล้วพอน้ังส้มผ่านขอบฟ้าเหตุการณ์มาได้เนี่ย ภาพด้านหลังของจักรวาลภายนอกก็จะค่อย,อยๆหดแคบลงเรื่อยๆจนสุดท้ายก็จะหายไปหมดเหมือนกับฉากนี้ในหนังอินเตอร์สเตล่าเลยครับมาถึงตรงนี้ผมต้องขอพักเบรกนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าฟิสิกส์หลังจากนี้ไปหลังจากที่เราเข้ามาอยู่ข้างในหลุมดําแล้วเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับทฤษฎีที่ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่เลยว่ามันเป็นจริงหรือเปล่าครับเทียบกับฟิสิกส์ที่เราพูดถึงไปก่อนหน้านี้ทั้งหมดเลยนะครับพวกนั้นน่ะเราได้ทดสอบไปหมดแล้วครับ ว่ามันเป็นจริงตรงกับผลการทดลองหรือว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราก็อาจจะสามารถทดสอบมันได้ในอนาคตครับแต่ว่าเรื่องบางเรื่องหลังจากนี้เนี่ยบางอันมันก็จะหลุดโลกไปเลยจนเราอาจจะไม่สามารถทดสอบได้ด้วยซ้ำไปว่ามันเป็นจริงหรือเปล่าครับ รวมถึงบางหัวข้อเนี่ยมันก็ลึกมากๆจนผมอ,อ่านแล้วไม่เข้าใจเหมือนกันครับเพราะงั้น,นผมก็เลยจะขอข้ามๆไปบ้างไม่ได้อธิบายทุกอย่างนะครับแล้วของที่ผมอธิบายเนี่ยมันก็อาจจะเป็นจริงหรือว่าไม่เป็นจริงก็ได้ลองคิดซะว่าฟังไปแบบเพลินๆสนุกๆก,ก็พอครับมาถึงตรงนี้นะครับน้องส้มเ็าจะโดนยืดให้ตัวยาวออกมาเป็นเส้นด้วยปรากฏการณ์สปาเก็ตติฟิเคชันครับพูดแล้วสนุกดีนะครับสปาเก็ตติฟิเคชัน ซึ่งมันเกิดมาจากการที่เท้าของเขาอะตนแรงนวนถ่วงเยอะกว่าที่หัวเพราะว่าเท้ามันอยู่ใกล้ใจกลางหลุมดํามากกว่าครับแล้วผ่านมาอีกแป๊บหนึง่งเน่เราก็จะมาถึงขอบฟ้าภายในของหลุมดําครับถ้าเกิดขอบฟ้าภายนอกที่เราเพิ่งผ่านมาเนี่ยมันคือบริเวณที่ทําให้ของที่อยู่ข้างในไม่สามารถย้อนกลับมาที่โลกภายนอกได้นี่นะครับขอบฟ้าภายในเนี่ยมันก็จะเป็นบริเวณที่ทําให้ของที่อยู่ข้างในสามารถเดินทางย้อนเวลาได้ครับ ในทางฟิสิกส์เนี่ยเขาก็จะเรียกว่า close d time like curve ครับคือวัตถุเนี่ยมันจะสามารถวิ่งเป็นวงกลมแล้วย้อนกลับมาอยู่ที่เดิมณนะเวลาเดิมก่อนที่มันจะเริ่มวิ่งได้ครับซึ่งมันก็จะสามารถทำให้เกิด Paradox จากการย้อนเวลาได้ครับแล้วเดี๋ยวเราจะย้อนกลับมาพูดเรื่อง time travel กันอีกทีหนึ่งครับต่อมาผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมทุกอย่างมาถึงขยายใหญ่ขึ้นหรือว่าน้องส้มขาตัวเล็กลงเรื่อยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าจุดสําคัญตรงนี้เนี่ยก็คือไมโตคอนเดียมันเป็นแหล่งพลังงานของเซลล์ครับต่อมาอีกน้องส้มก็ตกลงมาถึงซิงคูลาริตี้ที่อยู่ใจกลางของหลุมดำนะครับแล้วเขาก็ได้เจอน้องส้มเบอร์2ที่ยืนรออยู่ข้างในนี้แล้วครับตรงนี้คนที่เคยเล่นเกม o u t ต er ์ Wild บางคนเนี่ยอาจจะได้ยิ้มนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้เราไม่งงเนี่ยผมจะขอเรียกส้มที่ใส่หมวกว่าส้ม A แล้วก็ส้มที่รออยู่ในซิงคูลาริตี้อยู่แล้วเนี่ยว่าส้ม B นะครับ แล้วก็สังเกตนะครับว่าส้มบีเนี่ยกขาเพิ่งจะโยนลูกบอลลงไปในหลุมซึ่งน่าจะเป็นลูกบอลลูกเดียวกับที่ตกใส่หัวส้มเอตอนแรกสุดครับแล้วพอเราลงมาถึงพื้นนะครับสังเกตว่ามันจะมีเชือกวงๆลอยๆอยอกมาจากพื้นตลอดเวลาเลยครับซึ่งไอ้เส้นๆวงๆพวกนี้เนี่ยในทางฟิสิกส์เขาจะเรียกว่าสตริงครับซึ่งมันเป็นวัตถุที่เล็กที่สุดในเอกภพนี้แหละเล็กกว่าอะตอมเล็กกว่าอนุภาคมูลฐานทุกอย่างลงไปอีกครับ โดยที่ทฤษฎีสตริงเทอรีเนี่ยเขาได้สันนิษฐานเอาไว้ครับว่าอนุภาคทุกอย่างที่เรารู้จักเลยเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากการสั่นของสตริงทั้งหมดเลยครับโดยที่วิธีการสั่นของมันเนี่ยก็จะเป็นตัวกําหนดว่าเราจะเห็นมันเป็นอนุภาคแบบไหนครับต่อมาส้ม A กับส้ม B เนี่ยก็ได้มานั่งอยู่ข้างๆกันที่หลุมกลางห้องนะครับโดยไอหลุมที่ว่าเนี่ยมันก็คือไอสไตน์โรเซนบริ์ซึ่งมันก็คือรูหนอนนั่นแหละครับ ซึ่งลูนนอนอันนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวเชื่อมจุดที่เราอยู่กับจุดในตำแหน่งอื่นๆหรือแม้กระทั่งจุดในเวลาอื่นๆก็ได้ครับซึ่งก็จะทำให้เราสามารถปาแอปเปิลวาร์ปออกไปข้างนอกหลุมดำได้หรือว่าสามารถวาร์ปเอาเชือกเอาก้อนหินย้อนกลับมาให้ส้มเอในอดีตได้ครับสังเกตนะครับว่าเขาหยิบเอาสตริงจากแถวๆนั้นนะ่ะเอามาปั้นเป็นสิ่งของต่างๆที่ส่งกลับไปให้ส้มเอครับ ต่อมาเขาก็เริ่มหมุนเสาที่อยู่ตรงกลางห้องเพื่อเริ่มหมุนเวลาย้อนกลับครับอันนี้จะเป็นเครื่องมือที่มีชื่อว่าทิปเลอร์ไซลินเดอร์ที่ในทางทฤษฎีแล้วเนี่ยนะครับมันจะทําให้เราสามารถย้อนเวลาได้แค่ด้วยการหมุนมันเนี่ยแหละครับปัญหาก็คือเราอ่ะจะต้องใช้แท่งที่มีความยาวเป็นอินฟินิตี้เท่านั้นครับเราถึงจะสามารถย้อนเวลาได้ ซึ่งผมก็คิดว่ามันอาจจะหายากนิดหนึ่งครับถ้าเกิดใครคนไหนมีแท่งยาวอินฟินิตี้วางไว้ที่หลังบ้านไม่ได้ใช้เนี่ยส่งมาให้ผมลองใช้ได้นะครับแล้วตอนที่เราย้อนเวลาเนี่ยเราก็จะมองเห็นเงาของส้มบีในอดีตตอนที่เขากําลังตเตรียมของทุกอย่างไว้ให้ส้ม A สามารถเดินทางมาถึงที่นี่ได้ครับแลวจากหมุมกล้องที่เขาใช้เนี่ยผมตีความว่าไอ้ลูกแอปเปิลที่ส้ม A กําลังถืออยู่เนี่ยมันคือลูกเดียวกับที่โตขึ้นมาเป็นต้นแอปเปิลที่อยู่บนโลกตอนแรกสุดด้วยครับ คือผมคิดว่าตอนที่ส้ม B ีแย่งลูกแอปเปิลไปแล้วก็ทิ้งลงไปในหลุมเนี่ยแหละแอปเปิลลูกนั้นก็ได้ตกกลับลงไปบนโลกก่อนที่จะโตขึ้นมาเป็นต้นแอปเปิลที่หลังครับพร้อมๆกันนั้นน่ะเราก็จะเห็นว่าส้ม A ในอดีตเขากำลังจะตกลงมาถึงซิงค l ูลาริตี้แหละส้ม่ีเขาก็เลยแย่งหมวกจากส้ม A แล้วก็กระโดดหายลงไปในหลุมครับ เพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่ทําอย่างนั้นน่ะพอส้มเอคนใหม่ตกลงมาถึงเนี่ยมันก็จะเกิดข้อขัดแย้งเพราะว่าส้มเอคนใหม่จะมองเห็นส้มสองคนยืนอยู่ในซิงคูลาริตี้ครับเพราะงั้นส้มบีก็เลยจําเป็นจะต้องหายตัวไปเสร็จแล้วก็เปลี่ยนให้ส้ม A กลายเป็นส้ม B แทนครับก็คือส้มเอกับส้ม B เนี่ยจริงๆแล้วเขาคือคนเดียวกันตั้งแต่แรกแล้วครับแล้วหลังจากนั้นน่ะส้ม B คนใหม่ก็ได้ทิ้งลูกบอลลงไปในหัวส้ม A ในอดีตแล้ววงจรก็จะเริ่มต่อไปแบบไม่มีที่สิ้นสุดครับ ตรงนี้ผมจะขอเสริมนิดหนึ่งนะครับเพ่าผมคิดว่าไอฉากเมื่อกี้ที่เราเห็นเงาของส้มบีในอดีตตอนที่เขากําลังเตรียมเส้นทางให้ส้ม A อยู่เนี่ยนะครับผมคิดว่าไอสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันคือส้อมบีตัวอื่นหลายๆตัวจากจักรวาลคู่ขนาดอื่นๆครับที่เขาผลัดกันเข้ามาเตรียมของแต่ละชิ้นให้กับส้ม A ของจักรวาลน,นี้ครับเพราะว่าจากเส้นเรื่องของเราเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าส้มบีคนใหม่คนนี้เขาไม่น่าจะมีเวลาทําอะไรพวกนี้เลย ก่อนที่ส้มเอจะตกลงมาถึงพื้นครับอีกเรื่องที่ผมไม่รู้เนี่ยก็คือน้องส้มที่กระโดดลงรูหนอนไปพร้อมกับหมวกเนี่ยเขาคือคนเดียวกับน้องส้มที่โผล่มาในอวกาศตอนแรกสุดหรือเปล่าครับถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็ <c oughs> จะแปลว่า <c oughs> น้องส้มเขาจะติดอยู่ในวังวนไทม์ลูปไปเรื่อยๆแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยครับเรื่องไทม์ทราเวลเนี่ย มันเคยมีหนังอยู่เรื่องหนึ่งครับที่เขาใช้หลักการย้อนเวลาทํานองนี้แหละแต่ว่าอาจจะซับซ้อนไม่เท่าครับก็คือ HARRY p o t t e เตภาค3นักโทษแห่งแอสคาบันครับบอกไว้ก่อนว่าผมกำลังจะสปอยหนังทั้งเรื่องเลยนะครับแต่ว่าหนังแม่งเก่าจะ20ปีแล้วผมคิดว่าน่าจะไม่มีใครแคร์แล้วล่ะครับก็คือ แฮร์รี่กับเฮอร์ไมโอนี่เนี่ยเขาได้ย้อนเวลากลับไปเพื่อพยายามแก้ไขประวัติศาสตร์ครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาเข้าไปจบที่การช่วยชีวิตตัวเองในอดีตด้วยการเส่กระถาผู้พิทักษ์ออกมาครับจุดที่เหมือนกันเนี่ยก็คือน้องส้มอ่ะเขาก็ได้ช่วยเตรียมการทุกอย่างจากภายในหลุมดําเพื่อที่จะทําให้ตัวเองในอดีตสามารถเดินทางมาถึงหลุมดําได้ครับซึ่งมันจะทําให้เกิดคําถามครับว่าน้องส้มในอดีตเนี่ยเขามีเจตจำนงอิสระหรือว่าฟรีวิลหรือเปล่าครับ หรือว่าเขาแค่ทำตามสิ่งที่ตัวเองในอนาคตได้วางเส้นทางไว้ให้หมดแล้วเพราะพร้อมกันนั้นเราก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าน้องส้มในอนาคตเขามีฟรีวิวหรือเปล่าเพราะว่าเขาไม่มีทางเลือกอื่นเลยครับทุกอย่างมมนได้ถูกกาหนดเอาไว้ให้เขาตั้งแต่แรกแหละว่าเขาจะต้องเตรียมการทุกอย่างเอาไว้เพื่อดาให้ตัวเองในอดีตสามารถเดินทางมาถึงหลุมดําได้ครับซึ่งมันอาจจะหมายความว่าถ้าเกิดการย้อนเวลาสามารถเกิดขึ้นได้นี่นะครับมันอาจจะแปลว่าทุกอย่าง รวมไปถึงมนุษย์เราทุกคนเลยเนี่ยจะไม่สามารถมีเจตจำนงอิสระเป็นของตัวเองได้ครับเป็นเรื่องที่ยิ่งคิดก,ก็ยิ่งปวดหัวครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครอยากจะฟังผมดิสคัสเรื่อง Trans t r m ม t า a เวลแบบเต็มๆเ,เลยเนี่ยมาคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้นะครับแล้วก็หลังจากที่ดูวิดีโอนี้จบแล้วอ่ะผมได้เตรียมเพลย์ลิสต์ของทุกวิดีโอที่ผมพูดถึงที่เกี่ยวข้องกับ a n i เมชั o n vs ฟิสิกส์ไว้ให้แล้วด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราจะมาปิดท้ายวิดีโอนี้ด้วยจุดเล็กๆบางจุดที่ผมคิดว่ามันอาจจะไม่สมจริงตามหลักฟิสิกส์ครับจุดแรกนะครับก็คือการปาลูกบอลของน้องส้มที่ทําให้เขาพุ่งตัวไปข้างหน้านะครับตามหลักการอนุรักษ์โมเมนตัมแล้วเนี่ยพอส้มเขาปาบอลไปข้างหน้าตัวเขาก็จะเด้งถอยหลังกลับมานิดหนึ่งครับแล้วทันทีที่เชือกตึงทุกอย่างในระบบก็จะกลับมามีโมเมนตัมทีกระศูนย์เหมือนเดิมเลยก็คือไม่ได้มีอะไรเคลื่อนที่ไปไหนเลยครับ ต่อมาจุดนี้เขาพิมพ์ผิดนิดหนึ่งครับก็คือเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าของความยาวคลื่นของอินฟราเรดกับอัลตราไวโอเลตเนี่ยมันควรจะสลับกันครับแล้วก็สุดท้ายคือการเร่งความเร็วด้วยวงแหวนแม่เหล็กกับขดลวดโซลินยน์เนี่ยนะครับตามหลักแล้วเนี่ยน้องส้มเขาไม่ควรจะสามารถเร่งความเร็วได้เลยครับเพราะว่าความเร็วที่ได้มาจากแรงดูดจากแม่เหล็กตอนที่ขาเข้าอะ่ะมันควรจะถูกหักล้างไปด้วยแรงดึงของแม่เหล็กตอนขาออกครับทําให้พอหลังจากหักลหลบหนี้กันแล้วเนี่ย เราควรจะมีความเร็วเท่าเดิมครับในความเป็นจริงเนี่ยนะครับการสร้างคอยกันขึ้นมาเนี่ยมันสามารถทําได้ครับแต่ว่าเขาจะต้องเปิดปิดแม่เหล็กไฟฟ้าให้ถูกเวลาเพื่อที่จะดันให้กระสุนมันพุ่งไปทางด้านหน้าครับหรืออย่างในกรณีนี้ที่เราใช้วงแหวนที่ทํามาจากแม่เหล็กถาวรเนี่ยนะครับน้องส้มก็จะต้องเปิดปิดขดลวดโซลินอยของตัวเองให้ถูกจังหวะเขาถึงจะสามารถเร่งความเร็วได้ครับ เท่านี้ก็จะจบบทวิเคราะห์ a n i m เมชัน vs ฟิสิกส์ของช่องแบทเลอรให้ฟังแล้วนะครับถ้าเกิดคนไหนดูแล้วชอบอยากจะดูอีกเนี่ยผมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องด้วยนะครับผมอัพโหลดวิดีโอสไตล์นี้เป็นประจำทุกสัปดาห์เลยครับสุดท้ายผมขอขอบคุณ n นมเบอร์เลวสา3ทุกคนเลยครับคุณเดบาฮาคุณทนานะคุณทายาทคุณสาโรธ คุณสแตมพีพีคุณดาร์คสไลเวอร์คุณกล้านรงคุณภาคคุณกรดบูมคุณไอเดียช n แนลคุณเอแอลคุณจีบีคุณอากาศจำใสคุณตุนเอคุณคิดที้ซังคุณรักนาทีคุณสมกี้คุณพนวัตนคุณวัฒนาวิทย์แล้วก็คุณพี่ภูมิเดเบรนครับขอบคุณมากครับ